ครับ เบิ่งให้ถึง1 นาทีแล้วเฮาหยุดตรงนี้ นี่คือบอนสวยนะครับผม ช่องดอกไม้ในแจกัน มีให้ชมและอัปเดตมาให้ดูนะครับผม สำหรับกลุ่มคนที่ชอบบอนสวย หรือว่านหางนกคุ้ม หรือต้นไม้ต่างๆเฉพาะกลุ่มที่รักต้นไม้นะครับ ใครที่ไม่รักต้นไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม การปลูกต้นไม้ก็ให้ประโยชน์มากมายนะครับ ฟอกอากาศ มีความสุขทางจิตใจนะครับผม ปัจจุบันในสวนดอกไม้เยอะมากเลยนะครับ มีคนนิยมเยอะมากเลย มีหลายสายพันธุ์